สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมแบบไม่ง้อเตาอบอีกแล้ว วันนี้นะคะป้าหนึ่งขอชวนทำออมเล็ตเบรดค่ะ เป็นขนมหวานสัญชาติเกาหลีนะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามันก็คือแพนเค้กดีๆนี่เอง แต่เอ๊ะเขาบอกว่าออมเล็ตเบรดก็ออมเล็ตเบรดสิ ใครเถียงเดี๋ยวตีด้วยก้านมะยมนะ วัตถุดิบมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ สามารถทำได้บนกระทะ แต่หลักสำคัญก็คือขนมตัวนี้ค่ะ เขาขึ้นฟูได้ด้วยการตีไข่เป็นหลัก ดังนั้นสิ่งสำคัญหัวใจสำคัญก็คือเราจะต้องตีไข่ให้ขึ้นฟูได้ที่นะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีนะคะ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่เหนื่อยและเมื่อยสุดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้แนะนำสำหรับคนที่มีเครื่องตีเท่านั้นจ้ะสูตรค่ะ แป้งสาลีสำหรับทำเค้กเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง บวกสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ไข่ไก่สองฟอง ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัด ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแป้งสาลีสำหรับทำเค้กหรือแป้งเค้กเนี่ย สามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แทนได้นะคะ สูตรนี้หนึ่งสูตรจะสามารถทำขนมออกมาได้ แปดถึงเก้า ชิ้นนะจ๊ะ เริ่มต้นวิธีทำค่ะ นำแป้งสาลีสำหรับทำเค้กและผงฟูมาร่อนรวมกันสัก สองสาม รอบนะคะ แป้งเค้กหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็ห้างต่างๆนะคะ นำแป้งที่ร่อนแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เอาไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะมาตีเข้าด้วยกันจนกระทั่งฟูขาว ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ต้องตีจนฟูขาวนะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีแล้วรักในการทำขนมนะคะ ป้าแนะนำให้ลองหาเครื่องตีแบบมือถือแบบที่ป้าใช้เนี่ยค่ะ มาใช้ดู มันทุ่นแรงได้เยอะเลยนะ สมัยนี้เครื่องตีถูกๆมันก็มีออกมาค่ะ ราคาแบบร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรแบบนี้ก็ยังมีนะ แต่ส่วนตัวป้านะ ป้าใช้เจ้ายี่ห้อ Electrolux ตัวนี้ค่ะ ป้าว่ามันอึดแล้วมันทนดี ตัวนี้ราคา แปดเก้าร้อย นี่แหละค่ะ ใช้มานานแล้วนะ อึดดีค่ะ ไม่มีปัญหา ลองไปหาเลือกซื้อดูนะคะ ตามห้างนะ มีหลายยี่ห้อให้เลือกเลย พอฟูขาวได้ที่แบบนี้นะ ใส่กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ทยอยใส่แป้งที่เราร่อนแล้วลงไปนะคะ โดยเราจะแบ่งใส่แป้งทั้งหมด สาม รอบค่ะ ค่อยๆตะล่อมให้แป้งเข้ากันนะกับไข่ แป้งที่ได้นะคะ จะต้องมีลักษณะข้นฟูแบบนี้นะคะ หลังจากตะล่อมเสร็จแล้ว ดูนะ ความหนืดจะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือได้ที่แล้ว นำกระทะมาค่ะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ เอาน้ำมันทาบางๆค่ะ ถ้าใครมีกระทะเทฟลอนนะ ป้าขอแนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆทอด อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเนี่ย ตัวขนมเขามันจะไหม้ดำ สังเกตที่ขนมนะคะ มันจะมีฟองอากาศปุดๆๆขึ้นมานะ ก็กลับด้านค่ะ ทอดจนกระทั่งสุกทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะ คือโอเคละ เดี๋ยวตักผึ่งบนตะแกรงค่ะ จนกระทั่งมันเย็นสนิท ถ้วยที่ใช้ตักขนมนะคะ ก็คือถ้วยตวงขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง
ตอน
ตักมาเทเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ พอเราเทแล้วขนมมันจะกลมมันจะรีเป็นทรงของมันเองโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงบีบๆนะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งแป้งหมด สิ่งสำคัญนะคะ พอเราทอดแผ่นนี้เสร็จเนี่ย ก่อนที่จะทอดแผ่นถัดไปค่ะ เอาทิชชู่หรือผ้าสะอาดนะคะ เช็ดกระทะให้สะอาดก่อน อย่าให้มีคราบแป้งอันเก่าหลงเหลืออยู่ เดี๋ยวขนมมันจะไม่สวย ในการทอดนะคะ หลังจากเทแป้งลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีฝาที่มันปิดกระทะได้ก็เอามาปิดด้วยก็ได้นะคะ ขนมมันจะได้สุกเร็วขึ้น แต่ถ้าไม่มีฝาก็ไม่เป็นไรค่ะ เปิดแล้วก็ค่อยๆทอดก็ได้ เจ้าขนมตัวนี้นะคะ ป้าขอบอกว่า ตัวขนมเขาอะค่ะ นิ่มนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทอดบนกระทะใช่ไหมคะ ด้านขอบด้านนอกเนี่ยที่โดนกระทะเนี่ยเขาก็จะมีความกระด้างนิดนึงนะคะ ตามประสาของที่มันนาบกับกระทะมานะ มันจะไม่ได้แบบนุ่มนิ่มทั้งอันเหมือนกับอบด้วยเตาอบนะคะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาโวยวาย อุ๊ย ทำไมแข็งจัง มันไม่แข็งนะคะ มันนิ่ม แต่มันมีความกระด้างนิดนึงตรงด้านนอกที่โดนเตา ถ้าใครอยากใช้กระทะธรรมดานะคะ อย่างที่บอกมันทอดได้ค่ะ ก็เอาน้ำมันทาบางๆนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วคอยยืนเฝ้าเลยค่ะ เพราะว่าขนมมันจะไหม้ง่ายมากเลยข้อสำคัญอย่าลืมนะคะ หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยแผ่นหนึ่งแล้วเนี่ย ก่อนที่จะทอดแผ่นถัดไป เอาทิชชู่หรือเอาผ้าสะอาด เช็ดกระทะให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขนมชิ้นถัดไปมันจะได้สวยๆ ย้ำนะ เฝ้าอย่างตั้งใจ ไม่อย่างนั้นอาจเป็นเช่นนี้ ไม่ง่ายมากเลยนะคะ ระวังกันให้ดีอย่าเป็นเหมือนป้า มาดูในส่วนของเจ้าวิปปิ้งครีมที่ใช้บีบเป็นไส้กันค่ะ นำวิปปิ้งครีมหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลไอซิ่งสามช้อนโต๊ะมาตีรวมกันค่ะ ตรงนี้ใครชอบหวานมากหวานน้อยเติมเพิ่มหรือลดได้ตามใจเลยนะคะ มาพูดถึงเรื่องวิปปิ้งครีมกันก่อนดีกว่าเนาะ วันนี้เนี่ยป้านำวิปปิ้งครีมตัวนี้มาใช้ค่ะ เป็นวิปปิ้งครีมของโฟร์โมสนะคะ เขาเรียกว่าวิปปิ้งครีมแบบ dairy วิปปิ้งครีมแบบ dairy คืออะไร มันคือวิปปิ้งครีมที่ทำมาจากไขมันจากสัตว์ค่ะ ไขมันจากสัตว์ที่ว่านั้นก็คือนมนั่นเอง มันมีหลายยี่ห้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ กล่องนี้เนี่ยประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก มิลลิลิตร ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ป้าซื้อจากโลตัสนะคะ แต่ว่าห้างทั่วไปเนี่ยเขามีขายแน่นอน แล้วเขาก็มีหลายยี่ห้อด้วยไปเลือกดูเอาเองนะ เจ้าวิปปิ้งครีมแบบ dairy เนี่ยข้อดีของเขาก็คือรสชาติอร่อยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมันละลายง่ายมากนะคะ ถ้าทำแล้วควรจะไว้ในที่เย็น ควรจะเอาขนมแช่เย็นไว้ตลอดเวลาค่ะ หรือจะแช่เป็นกระติกน้ำแข็งอันนี้ได้อยู่นะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเอาวิปปิ้งครีมแบบนี้มาใช้แล้วใช้ไม่หมดนะคะ ห้ามแช่ช่องฟรีซเดอร์ แช่ปั๊บเนี่ยใช้ไม่ได้นะ เอามาตีอีกไม่ขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะทำไปขายนะคะ แล้วไม่มีตู้แช่ไม่มีที่แช่นะคะ แนะนำให้ใช้วิปปิ้งครีมที่เป็น non dairy หรือที่เป็นแบบผงค่ะ พวก non dairy ที่เขานิยมใช้กันนะคะ ก็อย่างเช่น ยี่ห้อ Rich นะคะ ที่เป็นตัว Sun Whip กล่องสีม่วงๆ มีขายตามร้านวัตถุดิบทำขนมนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เขานิยมใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวชายรสตัวนี้ค่ะ ร้านวัตถุดิบทำขนมมีขายเหมือนกัน ส่วนวิปครีมที่เป็นแบบผงนะคะ ที่เขานิยมใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ Dreamy ตัวนี้ ถ้าใครรู้จักยี่ห้ออื่นแบบอื่นใช้ได้หมดนะคะ อันนี้ป้ายกตัวอย่างเฉพาะตัวที่ป้ารู้จัก วิปครีมแบบผงอันนี้ถุงนึงมันจะประมาณร้อยกว่าบาทอะค่ะ ตีผสมกับน้ำนะ ก็คุ้มอยู่เหมือนกันเพราะว่าตีออกมาแล้วได้เยอะ เจ้าบรรดาวิปครีมแบบ non dairy เนี่ยมันละลายยากกว่าเอ่อวิปครีมแบบ dairy ก็จริง แต่เขาก็มีข้อด้อยค่ะในเรื่องของรสชาติ แล้วก็บางยี่ห้อเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาที่บางคนอาจจะไม่ชอบอะนะ อีกอย่างในเรื่องของสุขภาพค่ะ ตัววิปครีมที่เป็น dairy อย่างยี่ห้อโฟโมที่ป้าใช้เนี่ยมันก็จะดีกว่า ยังไงก็เลือกเอาให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วกันนะคะ แล้วก็เลือกเอาให้ตรงกับต้นทุนที่เหมาะกับตัวเอง เพราะว่าเป็นวิปครีมแบบ dairy เนี่ยเขาก็จะแพงกว่าแบบ non dairy ถ้าสนใจยังไงก็ศึกษาเพิ่มเติมเอาได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ป้าก็ถ่ายทอดเท่าที่ป้ารู้เนาะ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้อย่าเชื่อป้าทั้งหมดเลย เพราะป้าไม่ใช่คนเก่งทฤษฎีอะไรเลยนะคะ เพียงแค่ว่าถ่ายทอดจากประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ อ้อ วิปครีมแบบ non dairy เนี่ยเขาทนกว่าวิปครีมแบบ dairy ก็จริงนะ แบบว่าเอาตั้งนอกตู้เย็นเนี่ย ตั้งเย็นถึงมืดอันเนี้ยได้อยู่แต่แบบไปเจอแดดจ้าๆแดดแรงๆบางทีมันก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ควรจะขายในที่ร่มอะค่ะ ไม่เอาไปตากแดด สรุปนะคะ บางคนอาจจะยังงงๆอะไร dairy ไม่ dairy อ่ะ มาสรุปวิปครีมแบบ dairy กันก่อนค่ะ ก็คือเป็นไขมันจากสัตว์ ราคาเขาก็จะสูงกว่าแบบ non dairy ละลายง่ายกว่าเมื่อตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็น แต่ว่ามันสามารถเติมเจลาตินช่วยได้ แต่อันนี้จะยังไม่พูดถึงในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป รสชาติอร่อยกว่าแบบ non dairy ค่ะ แต่ในการตีเนี่ยเขาก็จะตียากกว่า แล้วที่สำคัญห้ามเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวมันจะตีไม่ขึ้น ส่วนวิปครีมแบบ non dairy ค่ะ เป็นไขมันที่ได้มาจากพืชนะคะ ทนความร้อนได้มากกว่า ดังนั้นเนี่ยเมื่อตีแล้วสามารถตั้งไว้นอกตู้เย็นได้นานกว่า ราคาถูกกว่าด้วย แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ลูกค้าบางคนไม่ชอบนะคะ ไอเรื่องสรุปตรงนี้เนี่ยป้าพูดเท่าที่นึกออกตอนนี้นะคะ ถ้านึกอะไรออกเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเขียนเพิ่มไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจไปตามอ่านเพิ่มได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการตีนะคะ เนื่องจากว่าป้าใช้วิปครีมแบบ dairy นะ วิปครีมที่นำมาใช้จะต้องเย็นจัดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาโถตีไปแช่ให้เย็นจัดด้วยเนี่ยยิ่งดีเลย มันจะได้ตีขึ้นง่ายๆ หรือบางคนอาจจะตีบนลังบนถังน้ำแข็งเลยอะค่ะ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับตัววิปปิ้งครีมแบบนั้นก็ได้นะ น้ำวิปปิ้งครีมค่ะ กับน้ำตาลไอซิ่ง ตีผสมรวมกันจนกระทั่งตั้งยอดได้ วิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ ข้อควรระวังก็คือตีให้พอเหมาะนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าตีนานเกินไปเนี่ย วิปครีมเขาจะแยกตัวค่ะ เป็นชั้นของไขมันแล้วก็น้ำค่ะ ทีนี้ก็เอามาใช้บีบไม่ได้แล้วนะ มันพังแล้ว ต้องเก็บเอาไปทำขนมอื่นๆแทนเลยล่ะค่ะ ป้าตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมตั้งยอดได้ประมาณนี้นะคะ พอนำหัวบีบค่ะกับถุงบีบมา ถุงบีบอันนี้เป็นถุงบีบแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ แมคโครมีขายค่ะ แพ็คหนึ่งห้าสิบใบ ตัดปลายค่ะ ให้หัวบีบมันโผล่ออกมาแบบนี้นะ หัวบีบซื้อจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ หรือสั่งออนไลน์เลยค่ะ มีหลายแบบหลายรายให้เลือกเลยนะ ตักวิปปิ้งครีมที่ตีจนได้ที่แล้ว มาใส่ถุงบีบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบีบลงบนขนมกันแล้วนะ ทำขายอย่าลืมใส่ถุงมือนะจ๊ะ อันนี้ทำกินเองขออนุญาตไม่ใส่นี่นะคะ ตัวขนมเขามีความนุ่มนิ่มอยู่นะ ไม่ได้แข็งนะ แต่บางคนเขาจะบอกว่าขนมตัวนี้กินแล้วบางทีมันรู้สึกฝืดคอ มีกลิ่นไข่ก็เป็นเรื่องปกติของมันนะคะ ที่มันจะมีความฝืดคออยู่นิดๆ แต่พอมันกินรวมกับไส้กับตัวขนมปังแล้วเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะ ป้าว่าป้าซื้อเขากินมันก็ประมาณนี้ค่ะ บีบครีมลงไปแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งด้านบนตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ใส่ตามฐานะเลยนะ ฐานะดีก็อาจจะเป็นผลไม้สดอย่างนี้ เช่นสตรอเบอรี่ หรือจะโรยเป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้ คือเรียกได้ว่าปรับได้ตามวัตถุดิบที่ตัวเองมีเลยอะค่ะ เวลาเราขายไม่ต้องไปห่วงนะคะว่าใส่ไส้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอ้าออก เพราะว่าตัวขนมปังอะค่ะ พอเราบีบครีมลงไปแล้วเราพับครึ่งเนี่ย ตัวครีมอะค่ะ เขาจะช่วยยึดขนมปังให้อยู่เป็นทรงแบบนี้นะ ไม่แบออก หรือว่าถ้ามันแบออกเราก็จับมันใส่กล่องอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็อยู่ทรงเองนะ ถ้าจะทำขายแล้วต้องการลดต้นทุนก็โรยเป็นเรนโบว์แบบนี้แทนพวกผลไม้สดหรือช็อกชิพก็ได้นะคะ ต้นทุนมันก็จะถูกลง อ้อ คอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งที่มักจะได้ยินมาก็คือ นอกจากกินแล้วฝืดคอเนี่ย ก็ยังมีคอมเมนต์ว่ามันมีกลิ่นไข่ค่อนข้างเยอะ คือมันต้องมีอะค่ะ เพราะว่ามันทำให้ขึ้นฟูด้วยไข่นะคะ ถ้าไม่อยากให้ฝืดคอจริงๆเนี่ย เราสามารถเติมเป็นน้ำมันพืชหรือเนยลงไปในส่วนผสมของแป้งได้นิดหน่อย แต่ว่าป้าเน้นทำง่ายนะคะ แล้วก็ป้าคิดว่ารสชาติประมาณนี้มันก็โอเคอยู่ มันไม่ได้แย่ ป้าก็เลยใช้เป็นสูตรนี้ นี้เป็นตัวท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะคะ ก็โรยเพิ่มได้ถ้าใครต้องการซื้อมาจากโลตัสค่ะ ในการแพ็คใช้กระดาษดอลลี่แบบนี้นะคะ ขนาดนี้ แล้วก็กล่องเบอร์ ที แอล หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ อันนี้เราจะแพ็คขนม สองชิ้นต่อกล่องกัน นำกระดาษดอลลี่มาค่ะ แล้วก็วางขนมลงไป พับง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ แค่นี้เขาก็ดูสวยขึ้นแล้ว นำกล่องมาค่ะ วางเรียงลงไปเลยนะ จะวางเป็นไส้เดียวกันหรือสลับไส้แบบนี้ก็ได้ เลือกสีสันที่มันตัดกันอย่างนี้ มันก็จะดูน่ากินดีเหมือนกัน มาดูต้นทุนค่ะ ดูต้นทุนในส่วนของเฉพาะตัวแป้งก่อนนะคะ แป้งเค้ก สองบาทห้าสิบ น้ำตาล หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ ไข่ไก่ สองฟอง หกบาท ผงฟู ห้าสิบ สตางค์ กลิ่นวานิลา หนึ่งบาท รวม สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ จริงๆสูตรนี้มันจะทำได้ แปดถึงเก้า ชิ้น ก็ตีสักแปดชิ้นแล้วกันนะ ต้นทุนเฉพาะค่าแป้งอย่างเดียวยังไม่รวมค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าไฟ ค่าน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ ค่าแป้งจะตกอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ ดูในส่วนของต้นทุนค่าวิปครีมนะคะ วิปครีม ห้าสิบสาม บาท น้ำตาลไอซิ่งตีซะสองบาทนะ รวมต้นทุนสำหรับตัวครีมที่ใส่เป็นไส้อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท สมมุติทำได้ แปด ชิ้น ต้นทุนมันจะอยู่ที่ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อชิ้นค่ะ รวมต้นทุนแป้งบวกวิปครีมนะคะ จะอยู่ที่ แปดบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ต่อชิ้น ตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมค่าท็อปปิ้งที่โรยด้านบนนะคะ เพราะว่าท็อปปิ้งเนี่ยแต่ละคนมันโรยไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะคะ ถ้าแบบเน้นถูกก็คือโรยเป็น rainbow ก็จะไม่ถึงบาท แต่เนี่ยถ้าอย่างโรยเป็นสตรอเบอรี่หรือว่าเคปกูสเบอรี่ ไอตัวสีเหลืองๆลูกกลมๆนั่นคือเคปกูสเบอรี่นะคะ ซื้อมาจากโลตัสหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ เผื่อใครสนใจ ตัวแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าทอดแล้วเนี่ยสามารถใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นได้ สามถึงสี่ วันนะคะ ไม่เสียค่ะ ขายกี่บาทดี ราคาขายที่เคยเจอในท้องตลาดนะคะ มันจะตกอยู่ที่ชิ้นละ สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งด้านบนที่โรยนะคะ อย่างบางเจ้าเนี่ยเห็นขายถูกๆชิ้นละ สิบ บาท ป้าเดาว่าเขาน่าจะใช้เป็นวิปครีมแบบ non dairy ซึ่งราคามันถูกกว่า หรือเขาอาจจะใช้เป็นวิปครีมแบบผงอะค่ะ ที่มันทนความร้อนแล้วก็ราคาไม่แพงนะ จะขายเท่าไหร่ ขนมตัวนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาใช้จริงๆค่ะ ป้าบอกได้แค่คร่าวๆแบบนี้นะคะ ไม่สามารถเจาะลงไปถึงกำไรต่อกล่องหรืออะไรได้นะ ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็คิดจากต้นทุนที่ตัวเองนำมาใช้นะคะ จะได้ไม่ขาดทุน วันนี้ไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ